เรียนท่าน พันตำรวจ ตรี สัญชัยนะคะสารวัตร ป้องปรามสภ. 7ท่านใช่ไหมคะ เราอาจจะต้องปูพื้นนิดหนึ่งความเป็นมาจริงๆแล้วอ่ะคปภ.พูดให้ตอบให้ชื่นใจเนี่ยย่อมาจากอะไรอ่ะ อาสาสมัครประกันภัยดีเด่นระดับประเทศคปภ.ย่อมาจาก
สำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยค่ะ
โอเค ค่ะคปภ.ย่อมาจาก สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยชื่อยาวย่อเรียกสั้นๆว่าคปภ.นะคะคปภ.ทำหน้าที่อะไรเอาเมื่อก่อนเอาเราย้อนไปนิดนึงเมื่อกี้ดูในวิดีทัศน์นั่นแหละคปภ.เมื่อก่อนก็คือกรมการประกันภัยนะคะกรมการประกันภัยสังกัดกระทรวงพาณิชย์ ตั้งแต่ 2,400 เท่าไหร่นานมาก ปี 2550 เรายกฐานะเป็นนิติบุคคล ไม่ใช่ส่วนราชการไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ คล้ายๆกับแบงก์ชาติหรือกลต.นะ เราอยู่ภายใต้ดูแลของกระทรวงการคลังนะคะคปภ.เราดูแลเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันคปภ.มีตอนนี้คือท่านเลขาชูฉัตรประมูลผลท่านเป็นเลขาธิการคปภ.นะ เป็นคนที่สี่ของคปภ.ตั้งแต่เป็นสำนักงานคปภ.มาสำนักงานคปภ.มีอยู่ทั่วประเทศนะคะมีอยู่ทั่วประเทศ สำนักงานใหญ่เราอยู่ที่ส่วนกลางคือกรุงเทพถนนรัชดาภิเษกแล้วก็มีอยู่อีก2เขตคือเขตท่าพระกับเขตบางนาอันนี้ในพื้นที่กรุงเทพพี่น้องประชาชนสามารถไปใช้บริการได้ ส่วนคปภ.ภาค เรามีทั้งหมดคปภ.มี9ภาคภาค1เชียงใหม่ ภาค2นครสวรรค์ภาค3ขอนแก่นภาค4นครราชสีมาภาค5อุบลราชธานีภาค6ชลบุรีภาค7นครปฐม ภาค8สุราษฎร์ธานีและภาค9สงขลา ประเทศไทยเนี่ยเราอะคปภ.อยากเห็น คนไทยมีประกันภัยไม่ว่าประกันภัยประเภทไหนอยากให้มีสักหนึ่งกรมธรรม์ถามในที่นี้ใครไม่เคยมี กรมธรรม์ประกันภัยเลยบ้าง มีสักหนึ่งก็ยังดีอย่างน้อยท่านใช้รถอะกฎหมายบังคับว่าต้องทำประกันภัยท่านต้องมีแล้วหรือใครไม่มีมีใครไม่มีไหม ไม่มีไม่มีไม่มีก็คือมี นะแล้วก็ประกันชีวิตก็สำคัญ